ต้องบอกว่าวงการบันเทิงค่ะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าวงในอย่างเต๋าทีวีพูลค่ะมีการปล่อยคำใบ้บอกว่ามีพิธีกรคนหนึ่งอักษรย่อสองพยางค์โดนผู้ใหญ่สั่งปลดทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ปลื้มเพราะว่าทำงานพลาดเพียงแค่งานเดียวแต่น่าจะร้ายแรงมากนั่นเองค่ะหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพิธีกรที่ว่าคือใครกันแน่ซึ่งเมื่อโพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไปแน่นอนค่ะว่างานนี้หลายคนสงสัยว่าเอ้ยหรือจะเป็นหนุ่มกรรชัยสองพยางค์พอดีก็เลยถูกโยงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้จนได้ค่ะเพราะว่านาทีนี้เนี่ยคงไม่มีใครดังไปกว่าพี่หนุ่มอีกแล้วชาวเน็ตก็เลยแซวนะคะบอกโอ๊ยนึกไม่ออกหรอกให้เดาก็คงเป็นหนุ่มกรรชัยไว้ก่อนนั่นแหละล่าสุดเรื่องนี้ค่ะร้อนไปถึงพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยแล้วนะคะก็เลยออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อในเชิงขำขันค่ะบอกว่าอะไรอะไรก็กูสินะไม่คิดว่าเป็นไอ้ป๋องบ้างหรอมันชื่อกพลนะอยู่ดีๆก็ตกงานว่างั้นผู้ใหญ่ไม่รักเสียอย่างนั้นงานนี้ค่ะทางด้านของทนายเดชาเนี่ยเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์เองก็มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ค่ะบอกว่ากรรชัยเนี่ยเป็นคนที่มีประโยชน์ทีวีทุกช่องต้องการตัวเป็นคนที่เป็นดาวฤกษ์ที่มีแสงในตัวเองคงไม่มีใครกล้าปลดมั้งเอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะแม้ว่าคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธตรงๆแต่คำพูดก็ชัดเจนแล้วแหละค่ะว่าคำใบ้นี้เนี่ยไม่ใช่ตัวเองอย่างแน่นอนค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ